สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีกิจกรรมที่จะต้องมาจัดการกับรถตัดหญ้านะครับ เพราะว่ารถผมตอนนี้ยางรั่วแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันรั่วตรงไหนนะ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่มัน รั่วนะครับ เป็นรอยเล็กๆเนี่ยนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้คือจุดที่มันรั่ว เดี๋ยวผมจะจัดการปะมันนะ สำหรับอุปกรณ์ในการปะยางครับ ผมสั่งซื้อมาทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็น เหล็กทิ่มยางลงไปครับ แล้วก็ใช้กาวเนี่ย ช่วยในการประสานนะ นี่นะครับที่มันรั่ว อัดลมไปแล้วมันดังปิดปิดปิด นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อม รอยรั่วนะครับ อันที่หนึ่งที่ต้องใช้คือนี้ อันนี้คือเราจะเจาะรูเข้าไป ที่ยางให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ เป็นตัวเหล็กแทงยางครับ ก็คือนี่ จะพายางตัวนี้เข้าไปเนาะ โดยการที่เราจะต้องใช้กาวยางตัวนี้ครับในการที่จะประสานด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้นี่ครับเหล็กนี่ จิ้มเข้าไปครับ ทะลวงเข้าไปนะ ตอนนี้รูมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้ อุปกรณ์นี้ครับ ยางนี่ เสียบเข้าไป ซึ่งยางเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ เหนียวนะครับ เราใช้ตัวนี้ ค่อนข้างแน่นหน่อย ก็จะดึงเข้าไป ให้อยู่ตรงกลาง ครับหลักการของมันเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปนะครับ ยางมันจะถูกอัดเข้าไปในรูแล้วก็ดึงมันก็จะผ่านร่องตรงนี้ หลุดออกมานะ ก็ เราใช้ตัวนี้ ตอนนี้ต้องเจาะรูก่อน ตัวนี้ก็คือกาวยางนะครับ ทาไป เดี๋ยวเรารอให้กาวมันค่อนข้างหนืดนิดนึงนะ เสร็จแล้ว เราก็ เอานี้ออกนะครับ แล้วก็ยัดลงไป โอเคครับแล้วก็ดึงออก เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็รอให้ กาวมันเซ็ตตัวนิดนึงหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะตัดไอ้ตรง ปลายตรงเนี้ยที่มันยืดๆเนี่ยออก เราก็ จะไม่ให้มันเกินดอกยางนี่นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กาวก็เริ่มแห้งแล้ว เริ่มเซ็ตตัวแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ กรรไกรตัดมัน ไอตัวอย่างสีแดงๆนะครับสีส้มๆเนี่ยให้มันเตี้ยลงนะครับ หรือไม่ต้องตัดก็ได้นะเวลารถวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะสึกไปเองครับ ตอนนี้ผมก็เอากรรไกรตัดแล้วครับเอาแค่เสมอ ความหนาของดอกยางพอครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเติมลม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับรถตัดหญ้าผม หลังจากที่ซ่อมยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่รั่ว เมื่อสัปดาห์ก่อนครับตอนนี้ผมก็จัดการอุดรูมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราก็ดูครับว่ามันสามารถที่จะอุดรูได้อย่างดีหรือเปล่านะสำหรับอุปกรณ์ที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปะยางของรถคันนี้นะครับ โดยการใช้อุปกรณ์อันนี้ที่ผมซื้อมาจาก เว็บไซต์ออนไลน์ครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ไม่ถึง30 บาทนะครับก็สามารถใช้งานได้ละ ก็ยังไงลองดูนะครับ เผื่อท่านใดยางรั่วก็สามารถ DIY ได้ครับโดยที่ไม่ต้องถอดยางไป ซ่อมที่ร้านปะยางนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ